สวัสดีค่ะกลับมาพบกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ของวันจันทร์ที่ 1 มกราคม 2567 ค่ะ ก่อนอื่นถ้าเกิดไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าก่อนนะคะ อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าก็ยังคงมีอากาศเย็นและก็มีหมอกบางในตอนเช้านะคะ ลมเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้สิอยู่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดมื้อเช้านะคะ 19-21 องศาเซลเซียสค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะ กันในช่วงวันที่ 2 มกราคมถึง 6 มกราคม 2567 นะคะ ช่วงแรกก็เป็นช่วงวันที่ 2 มกราคมภาคอีสานตอนล่างมีอากาศเย็นแล้วก็ ถึงหนาวนะคะในตอนเช้า ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดสิอยู่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่ 2 นะคะ ช่วงวันที่ 3-6 มกราคม 2567 อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะคะ 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้าแล้วก็มีลมแห้งเนาะค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็สิอยู่ประมาณ 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะในช่วงตลอดสัปดาห์นี้เนาะค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีอากาศเย็นอยู่ก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะคอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาของเราเป็นระยะระยะเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอกันส่ำนี้ก่อนสำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน